6 431 336 ออกรางวัลที่4ครั้งที่26 166 093 166 093 ออกรางวัลที่4ครั้งที่27 104 374 104 374 ออกรางวัลที่4ครั้งที่28 913 604 913 604 ออกรางวัลที่4ครั้งที่29 112 044 112 044 ออกรางวัลที่4ครั้งที่30 495 102 495 102 ออกรางวัลที่4ครั้งที่31 554 702 554 702 ออกรางวัลที่4ครั้งที่32 538 212 538 212 ออกรางวัลที่4ครั้งที่33